แปลงนี้3 ไร่ 3 ไร่นะฟังไม่ผิด275 ต้น
สายลมและแสงแดดคือยาที่ดีที่สุด
ใช่
ไม่
ของพิทิพย์
ใช่ใช่
ต้องไปซื้อ
จะสะอาดหมดนะ
3 ไร่275 ต้น จริงไหม
จริง
จริง <laughs> ก็คือเอาแต่กิ่งดีๆไว้ละทุเรียน3 ปีปีหน้าเอาลูกแล้วนะ
ครับครับ GPS ดูตามอาการมากกว่า
วิเคราะห์อาการ
ใช่
ไม่ดูตามรอบไม่กำหนดรอบให้
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่กำหนดวันให้
ครับ
แต่พี่เห็นแบบนี้เป็นไงบ้าง7 เดือนที่ผมแนะนำไอ้เรื่องของการบริหารต้นใหม่แบบนี้บริหารแปลงถือว่าบริหารแปลงใหม่เกือบหมดเลยเนาะ ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ย่านตาขาว ตำบลได้นะครับ
นาจุมเอ็ด
นาชุมเห็ด ย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ แปลงนี้มาเมื่อ7 เดือนที่แล้ว7 เดือนที่แล้วตอนนั้นมาไม่อนุญาตให้เห็นเจ้าของ <laughs> แปลงนี้เราบอกก่อนเดี๋ยวพี่จะ <laughs> ผมครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกันยาเมื่อปีที่แล้วนี่ผมอยู่เดือนพฤษภานะครับ แปลงนี้เมื่อก่อนผมเดินอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมเดินอย่างนี้ไม่ได้เดินอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า แปลงนี้3 ไร่ 3 ไร่นะฟังไม่ผิด275 ต้น ทุเรียน3 ไร่ปลูกอะไรตั้ง270 กว่าต้น275 ต้นหลายคนบอกว่า อาจารย์นี่มันสวนทุเรียนหรือสวนยางพารา นี่วันนี้ขออนุญาตพี่เจ้าของนะมาขออนุญาตเห็นเจ้าของด้วยนะครับสวัสดีครับผม พี่ชื่ออะไรนะชื่อเล่น
ติด
พี่ทิพย์ พี่เชียน อันเนี้ยพี่เชียนมาตั้งแต่เริ่มปลูกเลยพี่ทิพย์ตอนนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับพี่
3 ปี
3 ปีขออนุญาตติดไมค์ที่พี่ทิพย์หน่อยนะครับ พี่ทิพย์ <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยมาให้แล้วไม่เห็นพี่ทิพย์เลย3 ไร่275 ต้น จริงไหม
จริง
จริง <laughs> น่ารักมากเพราะว่าพี่ทิพย์บอกว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยพี่เชียนใครก็เข้ามาเรียนรู้ที่นี่วิธีการปลูกทุเรียนเพราะ อยู่ที่พี่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอยู่นี่แหละนะ
ครับครับ
แล้วก็สมัยก่อนเหมือนที่ผมบอกนะพี่ทิพย์นะผมไม่สามารถเดินตรงนี้ได้นะพี่เชียน
ใช่ครับ
เพราะถ้า ตรงนี้ก็จะมี1 ต้น แล้วพี่ทิพย์นะ
ครับผม
ถ้าผมเดิน1 2 3 4 5ผมก็จะเจออีก1 ต้นตรงนี้
ครับผมครับผม
ใช่ไหมครับ เพราะปลูกสับหว่างไว้หมดเลย แต่7 เดือนผ่านไป โอ้โห ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยพี่เจน
มันยังมีต้นกลางเป็น
นู่นอ๋อเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนู้น
หลักฐาน
นู่นน่ะกล้องหันไปเลยผมไม่เดินไปแล้วนู่นน่ะหันไปหน่อยมันจะมีตรงกลางแบบเนี้ย ซึ่งผมบอกพี่ทิพย์ว่าครั้งนี้ผมบอกพี่ทิพย์ว่า ถ้าไม่เอาออก จะเสียใจแน่นอนเพราะเดี๋ยวมันก็ทยอยป่วยทยอยตายดูแลบริหารยาก ก็ตอนนั้นผมก็แค่บอกงี้นะพี่เชียน
ครับ
บอกว่าให้ค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออก แต่
อันนี้ไม่ค่อยละ
พี่ <laughs> ทิพย์ไม่ค่อยออกพี่ทิพย์ทำไงครับ
ไถเลย
เอารถไถ ไถออกเลย โอ้โหสุดสุดเลย นี่นะนี่หายไปเป็นเพราะฉะนั้นมันหายไปกี่ต้นพี่
100 กว่าต้น
100 กว่าต้น หนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายไปเลยพี่เชียน แล้วทีนี้พี่ทิพย์บอกว่าหลังจากนั้นพี่ทิพย์ก็มาบริหารจริงจังแล้ว
จ้ะ
เมื่อก่อนยังเวลาน้อยปลูกไว้ก่อนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นพี่เชียน
ตรงนี้ดู
แต่พี่เชียนก็เพิ่งมาเมื่อ3 เดือนที่แล้วใช่ไหม
เพิ่งมาส่งปุ๋ยหลักครั้งสุดท้ายเมื่อ
เมื่อ3 เดือนที่แล้ว
3 เดือน
ใช่ใช่ใช่
เนาะพี่ทิพย์เนาะ แล้วพี่ทิพย์มาเล่าให้ฟังหน่อย แต่งกิ่ง พี่ทิพย์แต่งจริงเลย แต่งจริงเลยก็คือเอาแต่กิ่งดีๆไว้ละทุเรียน3 ปีปีหน้าเอาลูกแล้วนะ
ครับครับ
พี่ทิพย์ถามหน่อยที่เนี่ยไม่ค่อยมีใครปลูกทุเรียนนะอะไรที่มันยากที่สุดในพื้นที่ตรงนี้ ที่ชาวบ้านก็กลัวๆกันที่ไม่ค่อยมีใครอยากปลูกทุเรียนกันเพราะอะไร
ความชื้น
ความชื้นสูงฝนตกเยอะเป็นโรคง่าย
ฝนตกเยอะใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ แต่นี่คือพี่แต่งโล่งนะแต่งโล่งดีมากนะพี่เชียนกิ่งโล่งและกิ่งใหญ่ แล้ว
ไว้กิน ที่
กิ่งที่จำเป็นกิ่งแท้จริงๆแล้วก็
ประโยชน์
นี่แสดงว่าปุ๋ยก็ยังใส่อยู่เลย
ใช่
นี่เม็ดคิงก็ยังอยู่บน <laughs> เดี๋ยวเดินดูหลายต้นนะแสดงว่าเพิ่งใส่ปุ๋ยไปไม่นานเลยครับพี่ทิพย์
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งฝั่งอนุมู
ประมาณเดือนใช่ ใช่หมด
มา
ประมาณเดือน
อ๋อนี่ไอ้ฝั่งนู้นยังไถไม่หมด
กวางนู้นอีกของหลานของหลาน
อ๋อของพี่แค่นี้ไอ้ 3 ไร่275
อ๋อกวางนี้กวางนี้ อ่าใช่ใช่
ต้นนะเห็นว่าผมลงคลิปไปขนาดครั้งที่แล้วเนี่ยผมแอบนะไม่ได้ให้ดูเจ้าของนะยังมีคนจำเสียงพี่ทิพย์ได้ยังโทรมาแซวเลยว่าใช่เสียงหัวหน้าไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่รอบนี้ สวยครับ สวยและใบดีใบมันใบแววนะครับ ดินที่เนี่ยพี่ทิพย์บอกผมเมื่อผมมาให้แล้วผมจำได้พี่ทิพย์บอกว่าดินนี้เนี่ยมันได้เปรียบนิดนึงเพราะ โดยมันเป็นหน้าดิน
ใช่
ที่ มันเคลื่อนย้ายมาตอนปี54เคลื่อนย้ายมาทั้งแผ่นเลย <laughs> คือน้ำมันดึงดินจากภูเขา
ใช่ใช่
ไหลลงมาเปลี่ยนโครงสร้างหน้าดินใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
แต่งกิ่งดีกิ่งโล่งต้นไม่เขียวพี่เชียน
ก็อากาศสายลมแสงแดด
อากาศมันเข้าแสงมันเข้า แล้วก็ โหและดิน ข้างล่างเอานี่นะไม่ต้องพูดถึงปุ๋ยคิงนะ ดินบนนี้ฟูมาก
ใช่
พี่ทิพย์ดินฟูมากมีขี้ไส้เดือนให้เราเห็น ใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยดินดีมากนะครับดินดีมากทำให้ระบบต้นแข็งแรงขึ้นมากเลยพี่เชียน อันนี้ก็มู
ใช่มู
ก็แต่งยากนะ พี่ทิพย์ก็เอาซะอยู่เหมือนกัน โอ้ อมูหลายต้นเหมือนกันนี่พี่ทิพย์
ใช่มีอยู่
มีอยู่หลายๆต้นนะครับ เป็นไงบ้างพี่เชียน ผมเห็นแล้วผมตกใจหน่อยนึงตกใจกับมันหายไปไหนเยอะหายไปไหนเป็นร้อยกว่าต้นทุเรียนพี่หายไปไหนหมด ผมบอกพี่ทิพย์ <laughs> กับแฟนพี่ทิพย์ว่าพี่เหนื่อยแน่เลย แต่ต้นไหนตายให้ทยอยเอาออกทยอยเอาออกกลายเป็นพี่ทิพย์ไม่ทยอยเอาออกอะพี่ทิพย์ไถเป็นแถวไปเลยอะ
ใช่
คือตอนแรกพี่ทิพย์บอกว่าปลูกแบบนี้ไว้แล้ว และอันนี้มาปลูกเสริมทีหลัง
ใช่
ไอ้ต้นนี้มาปลูกเสริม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 ไป ตอนนั้นมันเป็นไงพี่ที่มันยังเหลืออยู่หรือมันอะไรถึงต้องปลูกเสริมหรือว่า ตังเราเหลือเราซื้อต้นพันธุ์มาเพิ่ม
ลองดู
<laughs> ลองดูว่าเป็นยังไง
ลองดูใช่
ตอนนั้นเป็นแนวคิดอะนะ
แต่ พี่เห็นแบบนี้เป็นไงบ้าง7 เดือนที่ผมแนะนำไอ้เรื่องของการบริหารต้นใหม่แบบนี้บริหารแปลงถือว่าบริหารแปลงใหม่เกือบหมดเลยเนาะ โดยรวมเป็นไงบ้างพี่
อ่า ดูดีขึ้นเยอะ
ดูดีขึ้นเยอะนะ ดูมันดูสดชื่นดูไม่อึดอัด
อ่าใช่ใช่
ดูไม่อึดอัดเพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นถ้าผมมาเมื่อ7 เดือนที่แล้วผมเดินคุยกับพี่แบบนี้ไม่ได้ผมต้องเดินกันอยู่อย่างนี้ <laughs> พี่เชียนก็ต้องเดินมาต่อแถวตรงนี้ ใช่ไหมครับเพราะพี่เชียนเดินชนต้นทุเรียน <laughs> ใบสวยแล้วใบดูแลยังไงพี่บอกเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเวลา ฉีดเพลี้ยยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงที่มีปัญหา
ฉีด เปียดูตามอาการมากกว่า
วิเคราะห์อาการ
ใช่
ไม่ดูตามรอบไม่กำหนดรอบให้ไม่กำหนดวันให้
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ครับ
ดูใบดูอาการถ้ายอดเขียวแบบเต็มแบบนี้แล้วก็ห่างหน่อย
ดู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  อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่ถ้ายอดแดง
ใช่ครับ
ทีหน่อย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเพราะไม่แปลกใจเลยนะนี่นะก็มาดูใกล้นะ ใบพี่คนแล้วนี่คือใช้คิงตั้งแต่เริ่ม ปลูกเลยหรือเปล่าพี่ทิม
ใช่ใช่
และใบสวยมากนะพี่จัน ใบดีมาก โรค ไม่รู้ว่าโรคนี้เมื่อกี้มีราไปติดเข้านิดหน่อยตรงนู้นว่าฝนเริ่มตกต่อเนื่องหลายวันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมแก้ไขราไปติด
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
แต่ใบสะอาดมากเลยสะอาดเรื่องของแมลงอ่ะเพราะถ้าในช่วงนี้ผมไปสิ่งที่ผมเจอก็คือใบจะต้องด่างลายในเรื่องของเพลี้ยไฟที่เข้ากัดนะพี่เชนนะเราเจอแทบทุกแปลง
เจอแปลง
เราเจอแทบทุกแปลงแล้วก็ นี่ใบถือว่าสะอาดมาแทบทุกชุดใบเลยนะครับ แล้วดูเขาปลูกนะดูรากพรนะ ลอยนะ นี่คือนักวิชาการปลูกนะครับ <laughs> ต้องบอกว่านี่ก็คือนักวิชาการปลูกนะครับสวยกริบอันนี้อะไรพี่ชะนีเหรอ
จะนีจะนี
ชะนีอ๋อแสดงว่าไม่ได้มีแต่หมอนนี่อะไร
แล้วมี
สาลิกา
ไอ้นั่นไหมอ่ะหนามดำไหม
อะไร น้ำดำเหรอ
เออต้นโน้นใช่แต่ว่านี้ ใช่ไหมต้นนี้หนามดำอ่าใช่ใช่มีหลากหลาย
อ๋ อแสดงว่ามีหลายพันธุ์มาก ใช่ไหมครับ อ๋อ
อันนี้หนามดำใช่
อันนี้หนามดำไม่น่าจะหนามดำนะนี่ถ้าไม่เป็นพวงก็เป็นสาลิกา
ไม่รู้
ถ้าไม่พวงมณีก็สาลิกา
<laughs> เออไม่
อันนี้ชะนีที่เห็น
อืมไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าต้นนั้นเนี่ยมีโอกาสหนามดำ
เออ
ถ้าต้นนี้มีโอกาสหนามดำต้นนี้ไม่พวงมณีก็สาลิกานะครับแสดงว่าเมื่อกี้ผมแอบเห็นแวบหนึ่งเมื่อกี้มีนกหยิบ
อ่า
อยู่ด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้เห็นแล้วไม่ได้พูดแต่พอมาเจอที่นี่เจอชะนีเจอมูซังคิงเจอหนามดำเจอพวงเจอ
มี
หลายตัวอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนฝั่งนู้นเห็นก้านยาว
ก้านยาวมีใช่ใช่
ใช่ไหมครับก้านยาวต้นที่เปิดอยู่ฝั่งนู้นน่ะเมื่อกี้มีด้วย
มีก้านยาวมีทุกปัน
อันนี้ มีหลายพันมากนี่เนี่ยนี่ชะนีโอ้แล้วชะนีใบกริบมากใบสะอาดมากใบใสมากคุณจะหาทุเรียนที่ใบใสแบบนี้
มีหลายปัน
ฉีดเพลี้ย ดูจังหวะเอา อย่านับวันฉีด
นี่ ประมาณเดือนนึง
นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแต่พอใบแก่พี่ก็
อ่าง
ห่างหน่อย
ใช่
แสดงว่าให้น้ำหนักให้โฟกัสเรื่องเพลี้ยในช่วงใบอ่อนพี่เชียงถ้าใบแบบนี้เราก็ต้องเข้าเพลี้ยทีหน่อยอ๋อ พามาดูครับไม่มีอะไรหรอกวันนี้แค่มาดูว่า ทุเรียนมันหายไปแล้วนะไอ้3 ไร่275 ต้นปลูกแน่นกว่ายางพาราอีก ไม่ธรรมดาครับแต่งกิ่งดีครับสวยครับกิ่งโล่งคือฝากไว้หน่อยเถอะ พี่ฝากไว้นิดนึงพี่ทิพย์เชิญครับพี่เชิญใกล้ๆผมก็ได้พี่เชียนเชิญครับ คือพี่เชียนที่เราเจอหลักๆปัญหาบ้านเราคือชาวสวนไม่ชอบแต่งกิ่งแบบเนี้ย
ใช่
พี่ทิพย์เพิ่มข้อมูลให้ผมนิดนึงอ่ะพี่ก็อยู่ในวงการเกษตรนะพี่เพิ่มให้หน่อยว่าไอการแต่งกิ่งห่างแบบนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างกับชาวสวนนะผมพูดไม่เชื่อแล้วล่ะ
มี ผมว่ามีสามสี่ปัจจัยนะ
ครับ
ถ้าใบแน่นใบติด ไอ้พวกอะไรนะใต้ใบเปรี้ยวหอยเต็มหมด
พี่หอย อ๋อเราจะดูแลพี่หอยยากจะฉีดเพลี้ยยาก
ใช่ มันใช่ค่าใช้จ่ายก็เยอะ จ่ายยาเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช้ยาเพิ่มขึ้นเยอะสิ้นเปลือง
หรือว่าที่ต่างๆนั่นแหละมันสิ้นเปลือง
อ๋อ ถ้าใบมันแน่นใบมันหนา
ใบแน่นแน่นเกิน
คือเนี่ยถ้าเราไม่ปลดแต่พี่เชียร์มันก็จะแน่นไปหมด
แน่นแน่นเล็ก
ใช่ไหมครับ อันนั้นหนึ่งละลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเพลี้ย
อ่าใช่ใช่
อีกสักอย่างสองอย่างที่พี่คืออะไรมั่ง
แมลง คือ
แสงมันเข้าต้นนะ
มัน
ใช่ไหม
มันโดนแสงรอบ
โดนแสง
พยายามให้โดนแสงให้รอบ
พยายามให้โดนแสงให้ รอบต้นไม่เป็นตะไคร่สีเขียว
ถ้า รอบ ใช่
เพราะฉะนั้นพี่เชียนไอ้โรคตามง่ามจักแร้
ปัญหา ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่
ใช่
ที่จะไม่มี
มี จักแร้เน่าเลยนะ และอีกสักอย่างพี่ กิ่งมันโตเร็วกิ่งมันใหญ่
ใช่
ใช่ไหมครับ พี่เชียน พี่ทิพย์เลือกไว้แต่กิ่งที่กิ่งแท้หมดเลย
แท้หมด
กิ่งแท้หมดกิ่งเทียมเอาออกหมดเพราะฉะนั้น3 ปีนี่กิ่งจะนิ้วแล้วนะครับ กิ่งจะนิ้วแล้วนะนั่นหมายความว่าปีหน้าพี่แขวนลูกได้แล้วนะ ถูกไหมครับ
อาจจะ
ปีนี้ต้องซื้อเชือกโยงเตรียมไว้ได้แล้วเพราะปีหน้าจะแขวนลูก <laughs> แล้วนี่ดูนะนี่อายุเท่ากันไหมพี่
เท่ากันเท่ากัน
อายุเท่ากัน อันนี้อะไรมูเหรออันนี้มูนี่มู3
หมู
ปีเหมือนกันแต่พี่เชียนแต่งกิ่งครับ
นั่น
นี่มู3 ปีนะพี่ทิพย์
หมู ปลูกพร้อมกัน
พี่แต่งกิ่งดูนะครับกิ่งใหญ่มากเลยนี่อันนี้นิ้วครึ่งจะ2 นิ้วละ แต่งให้มันได้แบบนี้การแต่งกิ่งน้อยเอาแต่กิ่งจำเป็นไว้
ใช่
พี่ทิพย์เพิ่มให้แล้วนะคนภาคใต้พี่เชียนปาพาผมมารอบนี้ภาคใต้เล่าให้ฟังหน่อยคุณพี่พี่ไปเจออะไรมาบ้าง <laughs> ต้องพี่เชียนต่อหายใจ
เหนื่อยนะ
พี่เชียนต่อหายใจ
โดยเฉพาะการแต่งกิ่งเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านเรายังหวงกิ่ง
ยังหวงกิ่ง
ใช่ แล้วก็ถ้าเราไปแต่งไม่นั้นก็ ต้องพูดกัน
เออ
นานก่อนจึงจะ
ต้องอธิบายกันเยอะ
<laughs> เจรจาก่อน
ต้องอธิบายกันเยอะ
เข้าใจในการ
ใช่
ใช่ไหมครับ
แต่งกิ่งว่ามีผลอะไรบ้าง
ใช่
หนึ่งเมื่อสวนของพี่ทิพย์ลองสังเกตเมื่อเราแต่งกิ่งที่มันโล่ง และไว้เฉพาะกิ่งที่มีประโยชน์คือกิ่งแท้
ครับ กิ่งที่เราตั้งใจไว้แขวนลูกแล้วเนี่ยนะ
อะไรที่เกิดขึ้น ต้น
ต้น
ความสะอาดของต้นสายลมและแสงแดดคือยาที่ดีที่สุด
ใช่
ไม่
ใช่ใช่
ของพี่ทิพย์จะสะอาดหมดนะ
ต้องไปซื้อ
จะปลอดไปหมด
โอ้โอ้
จากที่เราที่ผ่านมาหลายๆสวนที่ขึ้นมา
ครับ
ดูแต่
ตะไคร่ขึ้นเขียวบางต้น
และทบจะเป็นจมูก
อืม
จักระแล้จะเน่า
จะ
อืม
นะแต่ของพี่ทิพย์จะสะอาด
ท็อปจะเข้าต้นง่าย คือเหมือนที่พี่เชียนพูดอะการทำทุเรียนผมมาอยู่ตะวันออก นะครับการทำทุเรียนภาคตะวันออกเนี่ยเราจะแต่งกิ่งไม่หวงกิ่งพี่เชียน แต่คนบ้านเราคนใต้บ้านเรายังหวงกิ่งหน่อย
ใช่
ไว้กิ่งไว้เยอะดีกว่าพี่ทิพย์ปลอดภัย จริงๆมันไม่ได้ปลอดภัยนะสิ้นเปลืองด้วย
ใช่สิ้นเปลืองมาก
หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราแต่งกิ่งได้เนี่ย
อืม
แทนที่จะลงทุน100ในการฉีดเพลี้ยลงทุนแค่35 บาทหรือ30 บาท
ใช่
และได้ประสิทธิผล
มากกว่าด้วยการฉีดก็เข้าถึงตัวง่าย
ใช่
ผลสัมฤทธิ์ก็สูงกว่าประหยัดกว่า
ใช่ใช่
โอเคครับ พามาดูแล้วนะวันนี้3 ไร่275 ต้นไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ครั้งที่แล้วแอบเจ้าของสวนมาแล้ว <laughs> ยังมีคนจำได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์มากนะครับและเดี๋ยวมาปีหน้าต้องได้กินลูกแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่วิเชียรครับขอบคุณครับ
ครับ
สวยครับ โล่ง
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ